เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่กำลังโด่งดังและได้รับความสนใจจากเหล่าบรรดาคอข่าวและเหล่าบรรดาชาวเน็ตเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าพากันเข้ามาคอมเมนต์และให้กำลังใจกันอย่างมากมายเป็นเรื่องราวของนางแบบดังและยูทูบเบอร์ชื่อดังเรียกได้ว่าเป็นข่าวโด่งดังล่าสุดนางแบบดังและยูทูบเบอร์โพสต์ทำแฟนๆช็อกไปทั้งโซเชียลกับการลดสถานะอดีตพิธีกรดีเจสามีที่จะเห็นว่าทั้งคู่รักกันมากๆมาตลอดโดยนางแบบดังและยูทูบเบอร์ชื่อดังโพสต์ภาพกับสามีพร้อมข้อความชี้แจงว่ามิ้วกี้ใช้พื้นที่ส่วนตัวของมิ้วกี้ชี้แจงเรื่องระหว่างมิ้วกี้และพี่แดนนี่ที่เกิดขึ้นเราได้มีปัญหากันมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นมิ้วกี้ก็ได้ตัดสินใจที่จะขอถอยห่างจากความสัมพันธ์แบบเดิมเนื่องจากปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นและสะสมมานานหลายปีจนทำให้มิ้วกี้ไม่มีความสุขกับสถานะแบบเดิมจึงตัดสินใจที่จะขอแยกกันนอนแยกกันอยู่บ้านคนละชั้นแยกรถกันใช้และแยกกันทำทุกอย่างหลีกเลี่ยงการเจอกันไปไหนด้วยกันรายละเอียดต่างๆขออนุญาตให้เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะมิ้วกี้ขอขอบคุณที่ทุกคนรักและสนับสนุนครอบครัวของเรามาโดยตลอดมิ้วกี้ขอขอบคุณจากหัวใจค่ะเราไม่ได้โกรธกันเกลียดกันเรายังสามารถทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่สถานะของเราไม่เหมือนเดิมในตอนนี้มิ้วกี้ใช้เวลาคิดไตร่ตรองดีแล้วก่อนตัดสินใจโพสต์ข้อความนี้และขอให้ทุกคนเคารพสิทธิ์และการตัดสินใจของมิ้วกี้ในครั้งนี้มิ้วกี้ขอเลือกที่จะบอกทุกคนและกล้าที่จะเผชิญความจริงและขอไม่ปกปิดหรือหลอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับแฟนๆที่รักและติดตามมิ้วกี้จิตใจของมิ้วกี้บอบช้ำมากแล้วค่ะและไม่อยากช้ำไปมากกว่านี้ซึ่งพี่แดนนี่เองก็คงรู้สึกเหมือนกันอนาคตจะเป็นยังไงขอให้มันเป็นไปตามที่มันต้องเป็นและหากเพื่อนๆได้เจอมิ้วกี้ได้ออกไปดื่มบ้างก็ขอให้เข้าใจมิ้วกี้ด้วยนะคะเพราะมิ้วกี้เคยพูดไว้ว่าตั้งใจจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ตลอดชีวิตด้วยสถานการณ์ที่จิตใจอ่อนแอมากๆของมิ้วกี้ในตอนนี้จึงไม่สามารถทำในสิ่งที่เคยตั้งใจไว้ได้สุดท้ายมิ้วกี้ขอพูดความจริงจากใจกับคนที่มิ้วกี้รักและรักมิ้วกี้และมิ้วกี้ขอให้ทุกคนเข้าใจและเคารพในการตัดสินใจของมิ้วกี้ในครั้งนี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ